<laughs> วาดได้หนุมานกับพญานาคแล้ว คนเต็มเลย อย่ามาดูงานกันต่อ กลัวเหมือนกับวันพุธจังเลยรูปเนี่ยแนวเดือนเลย <laughs> โอ้ใหญ่มาก ไม่เหมือนที่วันพุธแล้วนะครับเพิ่มมือเข้าไป พญานาคกนกลายพระโกศ โทษครับที่ขวางทาง ชอบใจบางที่ถาดนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้ตังมาครับมีตังกินข้าวแล้ววันนี้ คลองถมลพบุรี ลองถ่ายดู วาดไปเยอะแล้ว ลายผักกูด แน่นเลย มือ หนุมานมีลายผักกูดด้วยมือปล่อยหนุมานออกมา มีพญานาคพันมือกับหนุมานเพื่อเป็น ตัวเชื่อมของภาพ <laughs> ลายผักกูดไปนู่นเลยกลัวยาวไปเดี๋ยวปิดคนเดินนะ <laughs> โอ้น่ารักจังเลยโอ้หนุมานหรือเปล่าคะเนี่ยรู้จักหนุมานหรือเปล่าคะ bye bye ระวังโควิดด้วยนะคะ ยังเห็นหนุมานแต่แสงเริ่มหมดแล้ว กล้องหน้า โทษครับที่ขวางทาง มองเห็น เลิกอัดดีกว่า มาจะนอกถนนแล้ว ของถมลพบุรี โอ้หางยาวมาก โทษครับที่ขวางทาง โอ้ยาวออกไปโน่นเลย เดี๋ยวว่าหางเสร็จว่าจะไปให้คุณยายบ้างดีกว่า <laughs> คุณยายมาหยอดตังค์ ครับผมวาดมันมากครับวันนี้ กลับห้องแล้วครับทุกคน กินข้าวกัน โอ้ น้ำเขียวด้วย แบตหมดก่อนไม่ได้ถ่าย กระหนกช่วงหางเลยตอนวาดอยู่คลองถม เสียดายกินข้าวกัน สู้ๆทุกคน